รอยแผลเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ก็กลับมาลงทุนกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่พักผ่อนไปวันสองวันสามวันนะฮะหลังจากที่นะฮะนี่ฮะ นะรอยแผลนะฮะรอยแผลเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะฮะวันที่เก้าใช่ไหมใช่วันที่เก้านะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังอยู่ในแผนครับเดี๋ยวตอนนี้จะมาตามพอร์ตนี้คืนนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงก็ยังไงก็มาดูกันนะครับนะฮะก็ตอนนี้ผมอยู่กับกระดานเทรด exnova นะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ด สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับแล้วก็ อยู่กับคู่เหรียญ ยู เอส ดี บี อาร์ แอล นะ U อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แล้วก็ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะใช้สคริปต์นะฮะสคริปต์เดิมนะฮะ Marubozu by TippleM นั่นเองนะครับนะฮะก็เดี๋ยวปรับให้เรียบร้อยก่อนนะครับตารางการเงินนะฮะผมจะปรับเป็นสองร้อยแล้วไม่เอา หนึ่งพัน แล้วเพราะว่าผมเนี่ยยืนพื้นเจ็ดไม้แปดไม้มาเกือบเกือบสามเดือนนะฮะนะเพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะฮะเกือบเกือบสามเดือนนะฮะมาพลาดตรงที่รีบด้วยแล้วก็เออใช้ไม้น้อยไปด้วยแล้วจังหวะมันไม่ได้นะฮะก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปนะฮะนักรบย่อมมีบาดแผลอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาเทรดกันต่อเลยนะครับสู้กันต่อไปนะครับตอนนี้ก็ไม้ละสองร้อยนะฮะใช้เจ็ดไม้นะเพื่อนๆเจ็ดไม้นะ ใช้เงินลงทุนประมาณเกือบเกือบสี่หมื่นเหมือนเดิมนะฮะเอากำไรไม้ละสองร้อยแล้วก็โอกาสชนะ เก้าสิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะนะใช้ทำเทรดประมาณสิบวินแล้วก็พอนะน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบเกือบยี่สิบวันนะฮะในการกู้พอร์ตเดิมก็ไม่เป็นไรครับนะเอาเอาตัวทุนจริงๆไอ้ทุนที่ผมเสียไปเมื่อรอบที่แล้วก็คือกำไรที่สะสมมา สองสาม เดือนนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าอ่าได้ลองเทรดไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะฮะ อ่า <coughs> ไม้แรกครับสองสองสามผมผมขอปรับให้มันเท่ากันหมดก่อนนะครับ สองสองสามโอเค สองสองสาม อ่ะโอเคแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นสิบวิโอเค สิบวิแล้วก็สิบวิโอเคเดี๋ยวดูทรงกราฟมันก่อนนะครับว่าโอเคนะฮะได้นะนี่นะเป็นเทรนลงขึ้นขึ้นลงลงนี่นะไม่เหมือนมารอบที่แล้วนะฮะที่เป็นแท่งเท่ากันนะฮะทุกอันเลยนะฮะ โอเคอยู่นะฮะโอเคอยู่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับผมจะสลับเหรียญไปเรื่อยนะครับแล้วก็สัญญาณขึ้นเหรียญไหนก็ตามไม้เลยนะครับที่เดินเงินไว้นะตารางการเดินเงินนี้นะครับเพื่อนๆสามารถโหลดไปใช้ได้นะครับแล้วก็ลืมบอกไปว่าการลงทุนแบบนี้นะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถไปสมัครนะฮะใต้โปรไฟล์ผมนะฮะเพื่อซ้อมเทรดกับเงิน demo ก่อนนะฮะสำคัญมากเลยฮะซ้อมเทรดกับเงิน demo ก่อนที่จะเงินจริงนะฮะก่อนที่เป็นเงินจริงนะเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆซ้อมมาเยอะเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะยืดระยะ การมีกำไรที่ยืดยาวเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากกว่านั่นเองนะครับนะฮะไปซ้อมเทรดกันได้นะฮะนะมีเงินทดลองให้ หนึ่งหมื่น เหรียญนั่นเองนะครับนะฮะมารอครับรอสัญญาณขึ้นครับมาแล้วนะฮะมาแล้ว มาแล้วนะฮะ อ่ะถ้ามันหายไปก็เปลี่ยนเหรียญนะฮะ ได้ไหมนะครับอ่ะมาแล้วกดขึ้นเลยนะฮะ นะฮะ อันนี้ไม่กลัวอยู่แล้วครับอันนี้เยอะครับอ่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยจบแล้วฮะ win แรกนะครับนะฮะ win ที่สองครับ win ที่สองรอ นะ win ที่สอง อ่ารอครับมาแล้วสัญญาณนะฮะสัญญาณมาแล้วนะฮะ win ที่สองนะฮะสัญญาณมาแล้วฮะ นะ Marubozu เช่นเดิมนะฮะคือถ้าแท่งสุดท้ายเนี่ยมันมีไส้เนี่ย ไส้เทียนอย่างเงี้ยสัญญาณมันก็จะหายไปนะฮะมันจะเกิดขึ้นแบบไม่หายไปก็ต่อเมื่อแท่งเทียนสุดท้ายเนี่ยไม่มีไส้นั่นเองนะครับนะฮะ เราต่อไปครับเราต่อไปโอ้โหนี่กำลังขึ้นเลยนะฮะถ้ากดตรงนี้ก็จบแล้วนะ อ่า win ที่สองครับ win ที่สอง รอครับรอ อืมนะฮะ win ที่สองฮะ win ที่สองแล้วนะฮะ ดูนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ไม่ได้ครับอ่ะมากดขึ้นเลยนะฮะ ขึ้นไปเซขึ้นไปเซ โอ้โหเสียแล้วครับไปไม้ที่สองนะครับ สี่เจ็ดศูนย์นะฮะ สี่เจ็ดศูนย์นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ win ที่สองไม้ที่สอง เนี่ยไอ้อย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะจำไม่ลืมเลือนนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะไม่เอาครับไปครับ เห็นไหมพอดูกราฟไปเลยก็จะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงและที่ไม่ควรเข้านะครับ รอครับรอ ดูครับ อย่างนี้ยังโอเคอยู่นะฮะ อ่ะรอครับรอครับ win ที่สองไม้ที่สองนั่นเองนะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โหเด้งกลับเด้งกลับเลยนะครับ อ่ะรอไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะถ้าคลิปมันยาวไปนะครับผมก็จะตัดให้เป็นซอยคลิปสั้นๆนะครับนะฮะเพื่อจะเป็นการไม่น่าเบื่อในการดูนั่นเองนะครับนะฮะ คือไปสิ โอ้โหแหมมันยังเด้งกลับมานะอ่ะวินที่สามนะครับอ่าเก้าเก้าสามนะครับ เก้าเก้าสาม เก้าเก้าสามอ่ะลืมปรับตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวพลาดอีกนะฮะ เก้าเก้าสามโอเค รอครับรอนี่นี่นี่โอ้โหเด้งกลับไปเว้ย รอครับรอ ไป ได้ไม่ได้ครับ จบสิ เรียบร้อยนะฮะนี่นะฮะ หนึ่งสองอ่ะต่อไปวินที่สามครับเดี๋ยวผมขอปรับไปไม้หนึ่งก่อนนะครับ อ่ะรอนะครับ วินที่สามไม้ที่หนึ่งนะฮะอ่ากับซีรีส์ ตามพอร์ตเก่ากูคืนมานะครับ <laughs> นะฮะ อ่ะรอครับรอรอสัญญาณนะฮะรอสัญญาณ รอครับรอครับ ดูไปเลยอ่ะมาแล้วนะฮะสัญญาณมาแล้วนะฮะนี่ฮะสัญญาณมาแล้วนะฮะดูครับมันจะหายหรือเปล่า ถ้าไม่หายก็เข้าเลยนะฮะ เข้าเลยนะฮะ อ่ะลงไม่ลงครับวินที่สามของเรานะฮะโอ้โหน่าจะเสียหน้านี้ ไม่เป็นไรครับ มีเจ็ดไม้อยู่แล้วนะฮะ อ่ะรอสัญญาณนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห วินที่สามของเรานะฮะ ยังนะครับยังนะครับ ไป นะฮะขึ้นไปน้องขึ้นไปนะฮะไม่น่าจะขึ้นแล้วนี่นะฮะ อ่ะ ค่อนข้างยากนะวันนี้นะ แล้วก็สาม อ่ะรอนะครับรอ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  อ่ะสัญญาณมานะฮะสัญญาณมานะฮะ อืมกดเลยนะฮะ ลงมาน้อง อืมนะฮะไปครับไม้สี่ครับ อ่าสองศูนย์เก้าหกนะฮะ สองศูนย์เก้าหกนะ สองศูนย์เก้าหก สองศูนย์เก้าหก เป็นมาแล้วนะ อ่ะไม้ที่สี่นะครับ รอสัญญาณมานะครับ แหมถ้ากดตอนนั้นก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะรอครับ กดเลยนะฮะอ่ะดูมันจะลงไม่ลงนะฮะ ลงมา โอ้โหยังเสียนะฮะโอ้โหเริ่มเริ่มหลอนแล้วฮะสี่สี่สองห้า ไม่เป็นไรครับ สี่สี่สองห้า สี่สี่สองห้า สี่สี่สองห้านะครับมา ถ้าเริ่มไปไม้ไกลๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสคริปต์นะฮะเปลี่ยนสคริปต์นะฮะหรือว่าเปลี่ยน indicator นะฮะ อ่ะรอครับ รอรอ อันนี้น่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละ โหนี่เสียดายนะ รอครับรอ เลยนะฮะ อ่ะอีกทีอืม โอ้โหดันขึ้นไว้ เรียบร้อยนะครับนี่ นะฮะนี่นะครับนี่ กี่ win แล้ววะหนึ่งสองสาม win นะครับโอ้โห ค่อนข้างหินอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสคริปต์นะครับเปลี่ยนสคริปต์ ไปใช้ win ที่สี่ของเรานะฮะเดี๋ยวนะลบสคริปต์เดิมก่อนนะครับ win ที่สี่ไปใช้นี่แล้วกันนะครับ อ่าเนี้ยนามรามทูเดียวนี่ลองดูนะฮะ จับไปไม้หนึ่งก่อน สั่งโอเคนะฮะอ่ะมาดูนะฮะดูวิธีดิ น่าจะโอเคนะอ่ะ win ที่สี่นะครับ win ที่สี่ของเรานะฮะรอครับรอ รอสัญญาณมานะฮะเนี่ยนามรามทูนะผมจะรอให้สัญญาณมันขึ้นสักหนึ่งถึงสองอันก่อนแล้วค่อยเข้านะฮะ รอครับรอครับ รอนะฮะ อ่ะรอสัญญาณมานะครับ อืมนะฮะดูสองเหรียญเลยนะครับ โอ้อันนี้ไม่น่าเข้าแล้ว เปลี่ยนนะฮะ เป็น option B โอ เค ฮะ โอเคอยู่นะฮะโอเคนะฮะรอสัญญาณมาครับ win ที่สี่ของเรานะฮะ ได้อ่ะดูดิมันจะเข้าไหมโอ้โหมันตกเลยวะเฮ้ย <laughs> สี่จุดศูนย์นะฮะ อืมขึ้นไป เรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคนะ โอเคหนึ่งสองสามสี่ต่อไป win ที่ห้าครับ win ที่ห้า win ที่ห้าดูนี่สิ อ่ะมาแล้วสัญญาณเปลี่ยนละ win ที่ห้าของเรานะครับ ยังนะครับยังนะครับ อ่ะกดเลย win ที่ห้าทันไม่ทันนะ ลงมา เรียบร้อยนะครับ win ที่ห้านะครับ win ที่ห้าต่อไป win เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> กดผิด โอ้ยดูลืมดูอีกแล้วนะฮะสลับเหรียญมานะฮะถือว่าได้สอง win เลยนะฮะดูนะนะไปกดไม้สองเป็นไม้หนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับถือว่าควบสอง win นะโอกาสผิดพลาดมาอีกแล้วนะครับก็เป็น win ที่หกไปต่อไป win ที่เจ็ดนะครับ win ที่เจ็ดเดี๋ยวผมขอปรับก่อนนะฮะ ลืมตัวลืมตัวนะฮะ นี่นะมันจะพลาดตรงนี้นะครับ เป็น win win ที่เจ็ดนะฮะเดี๋ยวนะลองดูอีกทีดิ หนึ่งวันที่สิบเอ็ดหนึ่งสองสาม สี่แล้วก็ห้าหกนะครับต่อไป win ที่เจ็ดนะครับ win ที่เจ็ดนะครับ win ที่เจ็ดเลยนะฮะ win ที่เจ็ดนะครับ รอสัญญาณมาครับอย่างนี้ไม่ได้นะฮะมันชนกันนะฮะ กดเลย ดูดิ ลงมา ลงมา เสมอนะครับลงมา โอ้โหไม่ขึ้นไว้เฮ้ย ผิดนะครับไปสี่ร้อยเจ็ดสิบ ผมปรับตรงนี้ก่อนสี่ร้อยเจ็ดสิบ กดไป win ที่เจ็ดน่าจะได้นะอันนี้ โอเค โอเคต่อไป win ที่แปดนะฮะเดี๋ยวขอปรับอันนี้ลงก่อนนะฮะเดี๋ยว error อีกนะฮะ win ที่แปดครับ win ที่แปดกดลงแม่งขึ้นเลยนะฮะ น่าจะเสียนะนี่ สี่ รอครับ หนึ่ง แม่สัญญาณชนกันแล้วนะฮะ อ่ะโอเค win ที่แปดต่อไป win ที่เก้า อ่า win ที่เก้าเดี๋ยวขอเปลี่ยนนะฮะ เก้านะครับ win ที่เก้า สัญญาณมาไหม win ที่เก้านะฮะอย่างชนนี้ไม่ได้นะฮะชนนี้ไม่ได้นะฮะ สัญญาณต้องเปลี่ยนละ win ที่เก้าของเรานะฮะโอ้ชนเนี่ย อ่ะชนรอไปก่อนชนรอไปก่อนนะฮะ กี่นาทีแล้วโอ้โหเกือบสิบห้านาทีแล้วนะฮะ win ที่เก้า ไปเลย ยังไงยังไงยังไง โอ้โหมันจะขึ้นไปลบอีกนะแหม นะไม่เป็นไรนะครับห้าวิอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ไป win ที่เก้านะฮะ โอเค สัญญาณไปไหนนะฮะวินที่เก้าหมายที่สองของเรานะฮะ กดลงเลย ลงมา ลงมา โอ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ย นะเก้าเก้าสาม เก้าเก้าสามนะฮะวิที่เก้า ยังสัญญาณไม่มานะฮะ รออีกอันนึง เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว เลยนะฮะโอ้โหกดลงมันขึ้นเลยนะฮะ แล้วข้อสาม จบสินะวินที่เก้าเรียบร้อยโอเค ต่อไปวินสุดท้ายของวันนี้ของเรานะครับนะฮะ โอ้เล่นสลุนเหนื่อยเลยนะฮะ แต่จริงๆสถิติผมอะเจ็ดแปดไม้เนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วส่วนตัวนะฮะส่วนตัว ที่ลองมานะครับ อ่ะมาวิสุดท้ายของเรากดขึ้นแม่งเลยนี่จบไม่จบไอ้หนู จบไปซี่ เรียบร้อยครับนี่นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ อ่ะห้าหกอันนี้นะฮะเจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะฮะกับซีรีส์ตามพอร์ตเก่ากลับคืนมานะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามกันดูกันต่อไปนะครับ